ขอเจริญปอนศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกผู้ทุกท่าน ที่ได้ติดตามรายการธรรมะบันเทิงใจตั้งแต่ต้นรายการที่ผ่านมา ตอนนี้ ก็เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการธรรมะบันเทิงใจ ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทดลองประกอบกิจการในประเภทกิจการทางธุรกิจออกอากาศหน้าอาคารเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่ที่หกบ้านสันมะนะ ตำบลแม่เจดีย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายลิงก์สัญญาณไปที่ เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์วัดห้วยตองสักเรดิโอและในเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ต่างดอยหล่อตัวเนาะ ก็ขอเจริญพรศรัทธาทุกท่านและผู้ติดตามผู้คู่ผู้คนตัว ทั้งที่ติดตามผ่านทางการไลฟ์สดทาง
ครับ
Facebook ตัวเนาะก็หลายท่านด้วยกันติดตามรับฟังมานี่ ก็ก็ถึงว่าวันนี้เราได้นำเสนอ ธรรมะบรรยายในเรื่องของสัมมาทิฏฐิ การมีความเห็นที่ถูกต้องลักษณะของสัมมาทิฏฐิก็คือลาดลุ่มเอ็นเอียงไหลไปสู่มหาสมุทรโดยบ่มีอย่างขวางกั้นก็จะไล่ไปตามเข้าสู่พระนิพพานได้ง่ายก็คือความสิ้นไปแห่งทุกข์ทั้งหมด มิจฉาทิฏฐิก็คือจะชอบหาเรื่องมาใส่ตัวเก่า ตัวเองบ่มีตุ๊กข์อีหยังนักอะแต่พอบ่เป็นตุ๊กข์ก็อยู่บ่ได้ <laughs> ไม่อยู่บ่ได้ก็ชอบไปบ่นไปเครียดหาซ้อเรื่องมาใส่ตัว
<chuckles>
อันเนี้ยเป็นลักษณะของมิจฉาทิฏฐิคือคือคือหาเรื่องใส่ตัวตนเองนี่เป็นคนอยู่ก็บ่ค่อยอยู่สุขตัวใดอะเป็นตุ๊กข์กับชีวิต <laughs> ลุ่มๆบ่นๆน่ะ ยืดหันยืดนี่เป็นตุ๊กข์กับเรื่องเล็กๆน้อยๆก็พากันไปอบายไปเหียจะอ่านไป
ครับ แม่นละ <chuckles>
อ่า การมีสมาธิท่านตั้งหลายคู่คู่คู่คน อ่ามันหลุดเนาะสัญญาณ สัญญาณเน็ตหลุดสัญญาณอ่อน อ่าอ่อนขนาดนักเลย อ่าสัญญาณมันเป็นฟ้าเป็นฝนช่วงเนี้ย
ครับแม่นละมา มา มา ขาดขาดหายหาย
อ่าเหมือนเดียวกันเหมือนเดียวกัน
ครับ
ถึงเปิดถึงตัว <laughs> อ่าสัญญาณมามาหายหาย ก็บ่เป็นหยังเนาะตอนนี้ถ้าท่านใดจะโทรศัพท์เข้ามาเฮาเปิดสายเจ้าน้อยเนาะวันนี้เนาะจะได้สนทนาเอาธรรมะมาอู้จาสนทนากัน
ครับ เปิดใส่เจ้าน้อย
เป็นจะได้กันพ้องหันว่าหลายตีหลายตั้งหลายจังหวัดก็ฝนตกกันเพียงเป่าๆดักกิ้งยินไวอยู่นะ
ครับ
มืดมาบ่ได้ทางประจันซ้ำให้
เออ จังเจียงใหม่เพตกแล้วครับ
ตกละกะ
เย็นละ
ทางนี้บ่ตกนะ <laughs> ทางนี้บ่ตก มันตกเนี่ยเลย แล้วก็สัญญาณก็อ่อนเนอะ
ครับ โอ้ จังพู้นนั่น
สัญญาณ
<chuckles> จังเพนี่
อ่อน
ฝนตกแม่แลงนี่เย็น
ถ้าจะอินเทอร์เน็ต
เย็นไปแล้วครับ
กูเครือข่ายแหละ มันมีปัญหานี่นะตอนนี้นะ
อืม
อ่าไม่มีผลต่อการจัดรายการเขาเนาะ
ต้องเข้าใจมันเนาะครับเนาะ หน้าฟ้าหน้าฝน ครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย
ครับ แม่นแล้วครับ
เอาอย่างมาเตียง ของมันหันตัวเนาะ <laughs> ของมันบ่หันตัวธรรมดา อย่าทุกข์กับมัน อ่า มันเป็นจะอี้ไป
<chuckles>
อ่า มัน
ยา ยัง
มัน มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนนะ
ยังบุญกับบาปนะครับ ขนาดอินเทอร์เน็ตบ่หันตัวยังใช้ได้
อืม นั่นแหละมันใช้ได้
บุญกับบาปแหล้วเนาะครับเนาะ บ่หันตัวมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะ
อ่า มันมีผลอยู่ ใช่ว่ามันจะไม่
ถ้าเปรียบ เทียบให้กับละอ่อนฟัง
อืมอ่ามันจะบ่มีผลเนาะ ถึงแม้บ่หันตัว
ครับแม่นละ
แต่มันมีผล เหมือนลมเนี่ยกะ เราบ่ใจหันตัวหรอก
อย่างเขาถาม อา ถามว่า อั่น ผี ผีนี่มีแต้ก่อ อ้าว เราก็บ่เคยหันเนาะครับเนาะ
อืม
เออแล้ว แล้วเราเคยหันลมก่อ ลมเป็นจะใด แล้วเรารู้สึกได้ก่อว่าลมพัดมาแล้วเราจะเย็น เราจะอุ่น เราจะร้อน จะหนาว ผีก็เหมือนกัน
นั่นล่ะ
อิหวะครับ เขาว่าจั่งซี้ <chuckles>
<laughs> อันสุมาเด้อเนอะนะคะเวลาเราผายลมอะ
อา
<laughs> มันสิรู้เหรอ แต่มันรับรู้ได้กลิ่นไง
<chuckles> ใจรู้ใจหันเลาะเนาะครับเนาะ
<laughs> อืม
<chuckles>
อย่างโควิดเนี่ยเราสิรู้ใครเป็นเป็นบ่
อา ครับ
มาอยู่ด้วยกันสิหันตัวหันตีนมันน่ะ อืม จะรู้มันว่าใครเป็น ก็ต้องบ่ประมาทนั่นแหละ ธรรมะก็เหมือนกัน
อืม
จะไปประมาทกับชีวิต
ครับ แม่นละ
อันนี้ถือถึงว่าเราจะมีสัมมาทิฏฐิได้ ก็คือความรู้ในเรื่องของอริยสัจรู้ตามจริงว่านี่คือทุกข์ นี่คือสมุทัย นี่คือทุกขนิโรธะ ก็คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาในว่าตะกี้นี่นะ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สรุปรวบยอดเอาไว้แล้วว่า อุปทานขันธ์ห้าที่กายกับใจของเราเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นเนี่ย ตีจิตเราเข้าไปอาศัยอยู่ชั่วครั้งชั่วคราวสร้างความดีก่อนเนี้ย สร้างความชั่วก่อนเนี้ยนี่นะ กายวาจาใจก่อนเนี้ยจะสร้างภพ อ่า ภูมิได้ก็อยู่ที่ อ่า จิตใจของเราอ่ะเปิ้นคล้ายๆว่าเปิ้นฮื้อ
ครับแม่นละ
กายสังขารมาละน่ะ อุปทานขึ้นมา แล้วแต่เราว่าจะใช้ประโยชน์หรือไปใช้ให้เกิดโทษ เมื่อกายกับใจที่ถูกตัณหาอุปทานจูงจะหูดังไปทำหั่นทำนี่เป็นตัวทุกข์นะ ก็จะหันว่ากายกับใจเป็นตัวทุกข์ ถ้าบ่หันก็แสดงว่ายังมีสติปัญญาเข้าไปหันไปฮู้มันพอเตื้อ ยังมีสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ก็ คำว่าทุกข์เนี่ยหมายถึงหยัง ก็มันก็เป็นสิ่งที่บ่มีตัวตนในหยังอะ เป็นสิ่งที่ไร้แก่นสารสามารถยึดจับเอามาเป็นที่พึ่งอันถาวรได้ คือมันมีธรรมชาติเกิดก็เพราะเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมาแล้วมันก็บ่เที่ยงเป็นทุกข์
ครับ
เป็นอนัตตา ถ้าเราบ่ฮู้ว่ากายกับใจเรานี่มันเป็นตัวทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอะ สิ่งที่เราได้มาคือกู้สิ่งกู้อย่างล้วนเป็นทุกข์ เป็นภาระที่ต้องบริหาร ต้องจัดการ ต้องดูแลให้มันพอไปได้ ถ้าบ่ฮู้อย่างอี้ก็เกิดความคาดหวังละ นะ ก๋ายฉันต้องเป๋นอย่างอี้ จะต้องจีรังยั่งยืน ผมก็ต้องดกดำ อันใดบ่ดีก็เอามาใส่มาเสริม นี่ฮะ มาตกมาแต่ง บางทีไปคาดหวังล้ำบ่ได้ดังใจ ใจมันก็เป็นทุกข์ เฮาคาดหวังว่ามันจะบ่ทุกข์ ทีนี้เฮาก็พลาดไปไกลละ <laughs> เฮาไปไกลอะ คาดหวังไว้นัก <laughs> เมื่อผิดพลาดไปไกลนัก ก็หาทุกข์มาใส่ตั๋ว ของที่มันบ่เที่ยง เฮาคาดหวังว่ามันจะเที่ยง และมันก็จะเที่ยงดังที่คาดไว้ได้ก็ มันก็เปลี่ยนไปบ่ได้ เพราะธรรมชาติคือความบ่เที่ยงอยู่แล้ว ธรรมชาติของความบ่คงทนถาวร เป็นที่พึ่งบ่ได้แต๊ๆ เฮาก็ไปคาดหวังว่ามันจะคงทนถาวรนะ มันจะเป็นที่พึ่งได้ ก็พึ่งอย่างอี้ คาดหวังกับลูกพ่อง คาดหวังกับผัวเมียพ่อง คาดหวังว่าจะต้องอาชีพการงานหน้าที่จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาคาดหวังกันไป แท้จริงตัวของเราเองเนี่ยเป็นที่พึ่งของตนยังบ่ได้ เพราะบ่รู้ธรรมะที่แท้จริง เราก็คาดหวังนักลงไปเนาะ อ่า คาดไปคาดมาก็สร้างปัญหาสร้างตัวทุกข์ให้เราเอง
ครับ
หากเราบ่วาง เรายังประมาทอยู่ อันนี้ อ่า ตอนนี้ศรัทธาก็โทรศัพท์สนทนาธรรมะกันได้เด้อ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หก
โทรเข้ามาได้เลยเนาะครับเนาะ สับเข้ามาอู้จ๋าในรายการธรรมะบันเทิงใจของเราได้เลย
อืม อ่า จะบอกว่าตอนนี้สัญญาณทาง Facebook ก็ยังมีอยู่ก่อนเนาะ สัญญาณทางใดชัดเจนกันพ้องนะ ตอนนี้ก็ยัง อ่า ก็ถ่ายทอดอยู่เนาะ ตอนนี้ทางเฟซทางไลน์ก็ถ่ายทอดอยู่
ครับ
อ่า ตอนนี้ศรัทธาญาติโยมก็โทรศัพท์เข้ามาได้เนอะ ศูนย์ เก้า หก สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์ สอง หก อ่า รับสายแรกวันนี้จากทางใดเจริญปอน
ไหว้สาพระคุณเจ้าแม่ฟังอยู่
จากทางใดแม่วิเฮือนนอ
แม่เลี้ยงเจ้าจากแม่เลี้ยงแค่เก่าว่าเหนือเจ้า
แม่ อ้าวสัญญาณเป็นได้พ่องแม่
อ๋อยังแค่ฟังได้ยินฟัง
ได้ยินพ่องละนอ
เจ้า
เออช่วงแรกนี่โอเคนะ ช่วงสองนี่มันค่อยค่อยคุกคักคักคักหน่อย สัญญาณมันเนาะ
เจ้าเจ้า
อืมสัญญาณอินเทอร์เน็ต
เจ้าสามแม่เราไปได้ยินที
อืม นั่นน่ะ ต้องขออภัยด้วยเนอะอ่าสาธุสาธุ
เจ้า อยู่แม่มาก่อน
เหมือนกันนะครับ
ในในมาในมาแม่
ตั้งเพื่อก็อาจจะบ่ชัดเจน
มากันแหละ
มาครับ
สวัสดีลูกแม่เนอะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อ่า
สัญญาณก็บ่ให้พอดีเนาะครับเนาะแม่อุ้ยครับ
เออหลายวันแล้วเหมือนเราเลยว่า
อ่า น่านะอนุโมทนาเนอะ
นะครับ <laughs> ติดภารกิจการงาน
จ้าจ้ามาให้กำลังใจทั้งสองคนหน้าสองคนเนอะ
ครับ
เจริญพร
คร
อ่า
เจัอกำลังใจลูกได้เลยั
บ ขอบคุณคร บ ครับสวัส
ทั้งหมดเลยเจ้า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 
ดีครับ ครับ ขอบคุณครับ
ลูกไม้
สายต่อไป
อ่า ศูนย์เก้าหก
ครับ
สามสี่ห้า แปดศูนย์สองหก เนาะ โทรเข้าใหม่แต่กี้นี่สายมันซ้อนกันบ่ได้รับสักกำเนาะ
ครับ อา โทรได้ โทรได้
อ่า โทรได้อยู่เนาะ <laughs> โทรจะสนทนาธรรมะกันเนาะ
<chuckles> ครับ
ช่วงแลงนี่มันจั่งเป็นฟ้าเป็นฝนศรัทธาญาติโยม ความเที่ยงนั้นไม่มี <laughs> สัญญาณดีก็มีเป็นบางวัน
แม่นละครับ บ่แน่บ่นอนด้วยนะ
บ่ดีก็มีเป็นบางวัน
<chuckles>
ส่วนมากก็สัญญาณบางเทื่อก็ปกติดี สัญญาณเน็ตมาเต็มเนาะ เทื่อก็ยังว่าศรัทธา เอาว่ามันอะ เป็นของมันเป็นอย่างอี้ เราไปบังคับหยังมันก็บ่ได้นะ <laughs> มันเป็นธรรมชาติที่มันเป็นที่ฝึก ฝึกใจเราหรอกในชีวิตประจำวันนะ
แม่นละครับ
เปิงบทสวดธรรมะ ทำวัดเจ้าแลงมันจึงบอกเราว่า ถ้ามีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ย ปรารถนาสิ่งใดอ่ะ พรากจากของฮักของเจริญใจต่างๆอ่ะ
น่ะ ครับ
ความพลัดพรากก็เป็นทุกข์ ประสบสิ่งที่เป็นบ่เป็นที่ฮักที่พอใจมันก็เป็นทุกข์ <laughs> สัพพะทุกข์อ่ะ <laughs> สัพพะ สัพพะทุกข์ของเรานี่นะ จะบ่ทุกข์ก็คือสะโหว่ามัน
สัพพะทุกข์นานา
มันเป็นของบ่เที่ยงนะกะ
ครับ
นานาหลายหลาก ก็รู้ตามสภาวะในความเป็นจริง
โทรศัพท์กันเข้ามาได้นะครับ ในรายการ
ศูนย์เก้าหก สามสี่ห้า แปดศูนย์สองหก เนาะ ศูนย์เก้าหก สามสี่ห้า แปดศูนย์สองหก นะศรัทธาก็โทรศัพท์เข้ากันใหม่ เข้ามาใหม่แต่กี้ เออ โทรมากำฮับบัตรตันสักกำอ่ะ
วันนี้เรา วันนี้เราเปิดสายเจ้าน้อย เนาะ
อันนี้เปิดสายเจ้าน้อยให้ญาติโยมเขาได้ ได้โทรศัพท์เข้ามา
ครับ โทรศัพท์เข้ามาจะได้อู้สะดวกเนาะครับเนาะ
พระพุทธ
บ่ได้ลู่กันดี
อ่า นั่นน่ะ แล้วก็มีข้อหนึ่งนะในที่ที่ว่านี่เนาะ
ครับ
อ่าข้อที่สัมมาทิฏฐิข้อที่แปดเนี่ย
ครับ
บันเน่าในภายในเป็นจะใดนี่ คำว่าบันเน่าในภายในนี่
อืม ไหมน่าสนใจ
เพิ่นว่าเปรียบเสมือนว่า ขอนไม้ลอยไปตามน้ำนั่นน่ะ ถ้าไม้มันผุไปในอะ สักน้อยมันก็ผุเปื่อยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเละแล้วก็จมน้ำไปเหีย
ครับ
เฮาทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ถ้าเฮาปฏิบัติธรรมเป็นคนที่ปฏิบัติอยู่ เฮาก็ต้อง บ่เน่า บ่เน่าด้วยศีลของเฮานั่นแหละ อาเจริญพร
เจ้า
เจริญพรโยมแม่จากทางใด
เฮ็ดเจ้า
สันมาเขตเยอะเยอะแม่ชื่อหยังก่อ
แม่ติ๊บ
แม่แม่หยังก่อแม่
แม่วิติ๊บ
อ๋อแม่วิติ๊บเนาะแม่วิเนาะ
เจ้า
ชัดเจนดีบ่สันมาเขตตอนนี้
อุ๊ยติ๊บ
ตั้งตั้งหายหาย
ครับ
ดังๆหายๆแต่แม่แต่
เจ้า
เออถ้าเป็นตาสัญญาณนั่นน่ะแม่
เจ้าคืนนี้
อ่าสัญญาณบ่ค่อยดีเอ้ามันมันเป็นฟ้าเป็นฝนเนาะมืดฟ้ามาฝน
อาจจะ
มื้อแลงนี่ก็บ่ตกสักกำนะสันมาเขตตกหรือยังแม่
โอ้สองสามเมตร
<laughs> สองสามเมตร <laughs> จุร้อนผ้าบ่ได้เนี่ยเนาะแม่เนาะ
รถฟ้าเนี่ย
<laughs> อนุโมทนาเน้อแม่วินเนอร์
เจ้า
สาธุสาธุเจริญพร อนุโมทนา สายต่อไป เจริญพร
สายต่อไป
นมัสการเจ้าไทยโค
จากตังได้โยมแม่
บัวเจ้าบัวเจ้า
แม่บัวกะ
เจ้า
แม่บัวตังใดก็
อำเภอเทิงเจ้า
อ๋อแม่บัวอำเภอ เดี๋ยวว่า
ส่งไม่แสดงว่าส่งงาน
เดี๋ยวว่าไผ อย่างก็แม่
ไม่ส่งวิ่งมาไหมก็บางไม่ส่งวิ่งมาไหมก็
ใช่ อ่าลิงก์กันเอาแม่
อ๋อ
ลิงก์เอาครับโทรศัพท์ไปหาเอา
อีแม่จะไปวันไม่ก็ป่ะ
<laughs> สัญญาณสัญญาณได้เนาะแม่เนาะพอได้เนาะ
เจ้าน้องไม่สวัสดีเจ้าน้องไม่
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สบายดีก็อยู่พูด
ชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ ครับสบายดีครับก็ม่วนอยู่ครับ
จ้าไปอีกอยู่แหละ
<chuckles> อยู่ต่างเพ
แกก็จะเป็นหาอยู่ไหนไม่นะ
ครับ
เจ้า
ครับ เหมือนกันนะครับ
อนุโมทนาแม่บัวด้วยเน้อ
กันเมินเนาะครับเนาะ <chuckles>
เจ้าแม่ฟังทำตรง
<laughs> จ้ะ
ครับ
นี้อยู่เจ้าไอ้นี่นะลูกนะจะดี
ขอบคุณครับแม่บัวครับ
เจริญพรแม่
เสียงเข้าปากเจาสาธุเจ้า
คร้ับ
สาธุ
ครับ
ตอนนี้มัน
สวัสดีครับ
<laughs> ตอนนี้ก็โอเคละเนาะ <laughs> ปรับได้ละ ก็ลองผิดลองถูกไปเนาะศรัทธาญาติโยมมันก็
ครับ
ระยะทางเวลามันก็ต้อง อ่าอาศัยเวลาน้อยนะในการทำความเข้าใจอย่างหลายๆอย่างเนาะ ระบบตัวอย่างตัว บางเทื่อก็ฝึกเอานะฝึกคนเดียวเนี่ยศรัทธา เนี่ยแก้ปัญหาไปอย่างไปก็โอ้ทีละเล็กละน้อย ก็ใช้โปรแกรมลิงก์ไปตัง อ่าลิงก์ไปตัง ไลน์ตัว ลิงก์ไปตัง Facebook ตัว ลิงก์ไปที่กลุ่มเพจธรรมะบันเทิงใจตัว ไปพร้อมๆกัน
<chuckles> หลายปีขนาด ครับ
<laughs> อ่า ก็อนุโมทนากับศรัทธาเฮาที่ติดตามโอ้หลายท่านนะที่ที่ตักผ่านทางการไลฟ์สดพอทาง Facebook นะ
เทคโนโลยีมันมีมารึ เราก็ใจ๊ให้คุ้ม
อ่ายังเปิดมาตอนนี้ก็แม่บุญยวงอาวรณ์นะโยมแม่ก็ฟังอยู่ฮะโยมแม่โยมแม่สุภาพรอุปนันทะเนาะจากโรงเจศรีพลอยนะโยมอ่าปีพันทัศนาสุนทรชื่นแม่จันมันก็ฟังอยู่ฟังทั้งเฟซโดยวิทยุโดยแม่วิไลวรรณก็เช่นเดียวกันเนาะแต่ฝนที่ประเสริฐทรัพย์อันนี้ปีน้องของตุลุงใจอ่าน้องกันเนาะแม่นละเดี๋ยวน้องก็ปี
ครับ ครับ
<laughs> น้องกันน้องน้องน้องตุลุงใจบ่ค่อยสบายต่อใดนะตุลุงเฮานี่นะ
<chuckles> น้อง ครับ
เข้าโรงพยาบาลหมอนัดสุขภาพบ่ค่อยดีต่อใดสุขภาพตุลุง
ครับ นะ เข้าโฮงยุกโฮงยาตลอด
แม่จันดวงพรม แม่จันเจริญปอนโต้ยแม่จันก็ฮับฟังมีโยมแม่นงเยาอันนี้กาดกาดจังใหม่พุ่นเนี่ยฟังไกลเนาะ <laughs> ไปหลายตีหลายตังโยมป้าเกษินีชัยเทพนี่แล้วก็โยมปี้เจริญปอนจากแม่ไลสันทราย
เจ้าไปสาจากเจ้าน้องน้อยดีเนอร์
เจริญปอนโอ้เสียงแม่ไลชัดเจนเนอะวันนี้นะ
ครับสวัสดีครับ
เออชัดเจนมันได้มีคู่คุกค้างหรอไหม
โทรศัพท์ บ่มีก็แต่
เอออากาศอันสัญญาณจะดีอ่ะ
สัญญาณจะดีแต่
เออ
<laughs> อันไหนหมอ
ชัดเจนดีขนาดเนอะ
อืมสาธุสาธุอันแม่
เจ้า
เออเออ
ฮะ
อันตอนนี้เสียงเสียงของตังตังในที่ลิงไปเนี่ยลิงไปเนี่ยมันมันชัดเจนฟังได้แล้วเนาะแม่เนาะ
ชัดเจนก่อครับ
เอออันเสียงน้องน้อยบอกเขาได้ยินนะ
บ่ค่อยได้ยินเอาไก่ปากเนี่ยก็อันเนาะ
อื
<laughs>
ม
เสียงเจ้าดังเจ็บแค่เจ็บแค่เนี่ย
อ๋อ
<chuckles>
ทางน้อยน้อยบอกเขาได้ยิน
อันบ่ค่อยได้ยิน
บ่ค่อยได้ยินจ้ะ
แอบแอบแอบอยู่ในบ่
อืมเอาไว้ไก่เหียกะบ่ฮู้ว่าใส่หูฟังก็ใส่อะหยัง
<chuckles>
โอ้เนอะ
มัน
เป็นกำลังใจเด้อ
มันจะ มันจ่ออยู่นี่ละเก่าครับ แต่ว่าเราโทรไปทางโทรศัพท์เนาะครับเนาะ ใดก็ได้
อนุโมทนาเน้อสาธุแม่
ก็คือมัน
เจ้าภาษา
ผ่านแหมช่วงหนึ่งไปอยู่มันบ่ได้
เจริญพร
มันก็เลยบ่ค่อยดัง
สาธุสาธุเจ้า
นะ
ครับ
ขออันนี้กันไปเนาะปรับปรุงแก้ไขกันไปทีละเล็กละน้อยสัญญาณเสียงบางอย่างสัญญาณเสียงนะการตั้งค่าการตั้งหยัง
ครับ
ตั้งบางที
แก้ปัญหากันไปเป็นวันน่ะครับ
ตะกี้จะชัดนะตะกี้นะตะกี้ชัดอยู่ก็ว่าบ่ได้เร่งเสียงบ่ฮู้นะเร่งเสียงสัญญาณตั้งปุ่นนะก็แก้ไขปัญหาไปตัวน้อย
แม่นละ ตังเพเต็มแล้วนะครับ ไอ้ก็อยู่ที่บ้านนี่เลยครับ
อืม ชัดเจนอยู่เนาะ อืม ดีละ ดีละ นะ ปล่อย
แต่ว่าเวลาอู้ออกไปนี่มันก็จะ
อันนี้ไป
มันก็จะ เปิ้นฮ้องว่าหยังครับ กว่ามันจะไปถึงตังพู้นเนาะครับเนาะ ตังเพปะอู้แล้วไล่อะครับ <laughs>
เออ ธรรมดา
เป็นตาเรา เราโทรไป เพราะเราโทรข้ามไปเนาะครับเนาะ ข้ามดอยไปหลายหม้อนเลย
อืม เป็นธรรมดา
อ่า โทรศัพท์เข้ามาได้ครับในรายการธรรมะบันเทิงใจของเรา บัดเดี๋ยวนี้ละ สายก็ว่างละ ศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหก ศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหก นะครับ มาแลกเปลี่ยนอู้จ๋าสนทนาธรรมะกันวันนี้เข้าใจดีก่อในเรื่องของอริยะ อริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดนะครับสัมมาทิฏฐิ
เริ่ม อันนี้อู้เรื่องของสัมมาทิฏฐินะ
สิ่ง
การเห็นชอบตามครรลองคองธรรม
ครับ สัมมาทิฏฐิตัวนี้นี่ นะ ตัวนี้นี่เป็นตัวหนึ่ง ตัวสำคัญตัวหนึ่งที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะครับเนาะ เอาธรรมะของพระพุทธองค์มายึดเป็นตัวปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ได้บุญตวยได้ผลดีตวยแหมกำนะครับเนาะ
อืม นั่นน่ะ เน็ตบ่ปอเสถียรเท่าใด
ครับ บ่ค่อย บ่ค่อยเสถียรเท่าใด อันนี้นี่เปิดตึง Wi-Fi ของหอพักนะครับ แล้วก็เปิดตึงเน็ตตัวเก่า <laughs> เพื่อมันช่วยกัน
อืม นั่นละ ตอนศรัทธาก็โทรเข้าได้เน้อ ศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหก
ครับ
เนาะ
แม่นละครับ
สัญญาณ
โทรเข้ามาได้เลย
วัน วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ก็รับมงคลชีวิตผูกสุดท้ายอ่ะ ผูกที่ห้าละ
โอ้ ผูกถ้วนสุดท้ายละ
อ่ามงคล
ขมวดจบละ
มงคลชีวิตนะ มงคล มงคลสามสิบแปดเนาะ
ครับ
อ่า มงคลสามสิบแปด พรุ่งนี้ ศูนย์เก้าหกสามสี่ห้าแปดศูนย์สองหก
มงคลสามสิบแปดผูกนี้วันผูกสุดท้าย
ส่งใต้ละ อ่า มงคลสามสิบแปด อ่ะ รับสายต่อไปเนาะ เจริญพร
ครับ
จากทางใด อ่า
เสียงมันชัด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 กว่าได้ครับ
เสียงซอดๆแซ่ดๆได้แต่แต่เป็นเนี้ยเนาะ
เสียงเสียงน้องน้อยนี่เสียงมันแหลกไม่น้อยมันทุกน้อยนี่พองามอ่ะ
อืม หมอกงามจ้ะ
ครับ
แหลมไปหน่อยอีเนาะ
คือกำลังใจครับคือกำลังใจท่านเนาะด้วยน้องน้อยด้วยแค่นี้ก่อน
อนุโมทนา
คนอื่นโทรต่อเด้อไปสาครับ
สาธุ
ครับ ขอบคุณคร
อ่า เจัริญพร
บ
โยมแม่คำมูล บ้านทางต่ำ
เจ้า กราบนมัสการเจ้า ชัดเจนเด้อเจ้าบ่เป็นหยังเจ้า
ชัดเจนเนาะ โอ้ สัญสัญญาณชัดเจน
เจ้า
ฟัง ฟังได้เนาะแม่เนาะ
ฟังได้เจ้า เป็นหยังเจ้า
อ่า สาธุ สาธุแม่ อนุโมทนาเน้อติดตามรับฟังติชม
เจ้ากราบนมัสการสวัสดีเจ้าน้อยโดยลูก
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
เจ้า
เจริญพร
ครับ
พรุ่งนี้ก็ทำ
อา
มงคลสามสิบแปดฉบับล้านนา วันพรุ่งนี้นี่ก็จะเป็นมงคลข้อท้ายๆหมวดที่เก้าที่สิบนี่แหละ หมวดที่เก้าที่สิบ
อืม
ซึ่งตึงหมดนั่นนะมีสามสิบแปดข้ออะ
ครับ
แต่ละครูก็จะมีอยู่สองสามหมวดนี่แหละ อ่า สองสามหมวดเป็นข้อเป็นข้อไป ก็ทีนี้ก็จะได้มาเตะให้กับศรัทธา อ่า เราได้สดับรับฟังกันต่อ
วันพุธเนาะครับเนาะ เป็นธรรมะพื้นเมือง
อืม
เป็นของวันพุธนะ ติ๊ดหน้านี่ผมน่าจะได้เข้าไปจัดที่วัดบ้านเราเลย วันจันทร์กับวันอังคารหน้าเนาะครับเนาะ
อ๋อ โรงเรียนปิดยาวกะ
น่า ครับ
เป็นวันอิหยังนะ
น่าจะได้เข้าไปจัด อ่า เป็นช่วงสัปดาห์สอบครับ สัปดาห์สอบ แล้วก็ช่วงวันที่
พักให้อ่านหนังสืออะ
ที่เป็นเสาร์อาทิตย์นะ เปิ้นรึพักอ่านหนังสือครับ เราก็ ผมก็จะปิ๊กไปจัดที่บ้านเนี่ยเนาะครับเนาะ โอกาสดีดี
อืม
<chuckles> อาจจะเข้าไปจัดสดเลยที่สถานีวัดดอนจั่นเลย จะได้ชัดเจนแหมน้อย
อืมดีละดีละ ดีละ
<chuckles> ครับ
ก็อนุโมทนาด้วย
ทางพี่นี่มันบ่ค่อยสะดวกเนาะครับเนาะ
หอพักถึงหยังมุกอะ <laughs>
แต่ก็พอ พอ พอใช้ได้อยู่
ก็ได้
ครับเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
<chuckles>
อืม
ครับ
ก็วันที่หนึ่งกันยานี่
อาเวลายังเหลือแหมน้อยเนาะครับเนาะ ได้แหมสักสายสองสาย
หนึ่งกันยานี่ก็จะตรงกับวันหยังเนี่ย วันศุกร์อยู่ โอ้ เป็นหยัง <laughs> ก็ได้ไปรับรางวัลอิหยังก็
<chuckles>
<laughs> หยังเนี่ย คุณธรรมอวอร์ดกรุงเทพเพิ่นศรัทธาญาติโยม
คุณธรรมอวอร์ด ครับ คุณธรรมอวอร์ดเป็นระดับชาติเนาะครับเนาะ
กรุงเทพ
วัดดอนจั่นเราครองมาสองปีละ
อืม สองปีซ้อน
ครองมาสองปีละ
<laughs> ปีแล้วในเนาะ
สองปีซ้อนละ
อ่า ปีนี้ทำ
ครับ
ทำวัดให้
ปีนี้เป็นตาพระจันทร์พ่อง
ให้กับศรัทธาญาติโยมเราตัวเนาะ ก็ได้รางวัลมา
ครับ นั่นละ
ของตังคุณธรรมอวอร์ดนะ เปิ้นมอบให้คนที่มีผลงานทางวัฒนธรรมนะ เป็นที่ประจักษ์
ครับ
โดยการส่งผลงานอย่างต่างๆพิจารณาโดยคณะกรรมการของเปิ้น แล้วก็ทีนี้ก็แจ้งเข้าไป แล้วก็แจ้งมานี่เนาะ การตอบรับ ก็อาศัยการที่เราเข้ามาทำงานโดยการจัดรายการธรรมะโดยว่าเป็นรางวัลของศรัทธาญาติโยมเรานี่แหละ <laughs> กับศรัทธาเรากับไว้กับวัดกับวา แล้วก็วัดดอนจันทน์ปีนี้นี่เป็นวัดประชารัฐตัวนะ วันพรุ่งนี้ก็จะได้พัฒนาวัดตัว ประชาทาญาติโยมพัฒนาวัดเป็นเป็นครั้งเป็นคราวเป็นระยะไป เพื่อได้รับการตรวจประเมินแห่งกำหนึ่งวัดประชารัฐสร้างสุข จึงเป็นเน้นการมีส่วนร่วมในการเข้ามามีบทบาทกับวัดวาอาราม ก็เป็นโครงการที่ดีนะโครงการที่ดี โครงการหมู่บ้านศีลห้าเนาะ หมู่บ้านรักษาศีลห้าตัวก็หลายวัดหลายวาศรัทธาก็ลองพอเหมือนบางท่านก็อยู่อยู่ยังบ่ฮู้แต่นะวัดเฮาเป็นวัดอย่างนี้
ครับ
วัดศีลห้ากอนี่นะวัดประชารัฐกอ ไปช่วยกันมีส่วนร่วมในการสวดมนต์ ตัว เข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การเข้าเป็นจิตอาสา เขาก็จะได้รู้บทบาทหน้าที่ของเขาตัวอะบทบาทไม่ใช่ว่าเพียงแต่คณะกรรมการแต่งตั้ง
ครับ ครับ
ในบทบาทในในความเป็นชาวพุทธในการเป็นการส่วนรวมงานส่วนรวม เข้าไปช่วยถ้าใดที่ส่งเสริมสนับสนุนได้ก็ช่วยกันเข้าไปส่งเสริม เพราะว่าผลงานออกมานั่นก็เป็นของตึงส่วนรวมของหน้าหมู่อีกตัวเนาะ ศรัทธาก็ทำนุบำรุงพัฒนาวัดวาอารามช่วยกัน ช่วยพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์กันพัฒนา เพื่อเป็นที่ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ทำกิจกรรมศาสนพิธีต่างๆให้เป็นไปด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยดูสวยงาม ร่มรื่น สบายหูสบายตา เหตุนี้ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของทางวัดที่ได้รับเลือกเป็นวัดประชารัฐสร้างสุขปีนี้ ประจำปีหกหก <laughs> ประจำปีหกหกโดย วัดดอนจันทน์เขาก็รับเป็น วัด
วัดประชารัฐ
ชุมชนคุณธรรมตัว วัดหมู่บ้านศีลห้าตัว
ครับ
สำนักปฏิบัติธรรมตัว <laughs> หลายอย่างหลายอันศรัทธาญาติโยม ก็เกิดขึ้นได้ก็เพราะการร่วมร่วมแห่งร่วมใจของศรัทธา
นะครับ
เจ้าบ้าน ศรัทธาญาติโยมตึงตังตังนอกตังใน เข้ามามีส่วนร่วม จึงทำให้ เห็นวันนี้ได้นะ
ครับ
ลำพังแต่พระสงฆ์พระเณรในวัดก็คงเป็นไปบ่ได้ นะต้องร่วมกันถ้าบริษัทสี่เขาเนี่ย
วัดกับบ้านต้องไปพร้อมพร้อมกันเนาะครับเนาะ
นั่นนะ มาขัดกันมาอย่างการภัยตั้งนอกก็พอควรภัยตั้ง ในก็พอนี่ตั้งนอกอีกอะ
เออ
อาตีที่ว่า
บัดเดี๋ยวนี้เวลาหมดลงแล้วเด้อครับเน้อ
โอ้หมดเหีย สุดท้ายก็คือรักษาไฟไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้ารักษากายรักษาใจของเราเพื่อมีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นชอบเห็นถูกต้องตามครรลองของธรรมบ่ใช่อคติเป็นส่วนใหญ่
ครับหมดลงละ
อย่าไปยึดอคตินะเองขอสรุปไว้เพียงเท่านี้เจริญพรกับศรัทธาญาติโยมผู้ผู้ผู้คนทุกผู้ทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังก็ขอเจริญพ ร อยู่ดีมีสุขเหมือนกันกู้คู่กู้คนเน้อ ศรัทธาญาติโยม
สวัสดีครับ
ธรรมะสวัสดี ปะกันใหม่วันพรุ่งนี้วันอังคารนะ พระธรรมเทศนาเรื่องมงคล สามสิบแปด ประการ ฉบับล้านนา ผูกที่ห้า ผูกสุดท้ายละ เปิดไว้ที่บ้านนะ จะเป็นมังคละเป็นมงคลนะ <laughs> วันธรรมเปิดก็ตึงจื่อมงคล สามสิบแปด
อืม
นะ ความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้า ศรัทธาก็เปิดทาฟังพอเนอร์ ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้เจริญพร
ครับ